อยากถ่ายรูปแบบนี้ ไม่สวย แค่เราถ่ายรูปแบบนี้ แค่เราถ่ายรูปมือ อันนี้ตัวอย่างนะ รูปมือ แล้วก็อีกรูปคือรูปที่เรากางแขน แบบนี้ให้เห็นข้างล่างเลย แล้วก็ออกไป แล้วก็เข้าไปที่แอป Photo Room เข้าไปแล้ว อันนี้ถ้าเพิ่งโหลดใหม่ก็จะเป็นแบบนี้ แล้วให้ทุกคนตอบว่าเป็นตัวแทนจำหน่ายหรือว่า เดี๋ยวเราไปอันนี้ก่อน โอเค พอเรากดเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะได้แบบนี้ ให้เรากดไปที่พื้นหลังสี นี่นะ โอเค เสร็จแล้วเราก็จะเลือกรูปที่เราได้ แล้วตัวแอปก็จะลบพื้นหลังให้ แล้วตัวแอปก็จะโหลด แล้วให้เรากดคำว่าแทรก แล้วให้เรากดอีกรูปหนึ่ง ตัวแอปก็จะลบพื้นหลังให้ แล้วให้เรามาขยายตัวปรับมุมเอง พอเราปรับเสร็จเราก็กดไปที่เสร็จสิ้นหรือคำว่าสำเร็จ เราก็จะได้รูปสวยๆแบบนี้เลย